ร สาวพรเอ้ย
ตายาย
มามา มาซอยยาให้น้องกินนะลูกละ
ได้อิหยังกินละยาย
โอ้ยตาก็บ่เห็นหู
ได้อิหยังกินละจ้ายาย
ยายว่าสิเฮ็ดป่นปลาตัวนาง
ปลาแต่แซ่บแท้ ยายได้ปลามาแตะใสจ้ะ ซุมือคือต้มตะไคร้วันนี้คือสิไปกินต้มปลา
โอ้ย ได้มาแตาวัดมื้อเช้านี้ละ
เอาต้มไข่ไปได้ปลามาตัวนี้โอ้ยได้กำไร
หืออย่าหาเว้าหลายเถาะ
โอ้ยได้กำไรเลยดิ
กินบ่ล่ะ
เอาไปกินตัวยายแนวแสบเนาะ
คือเว้าดูแท้ นี่เอาปลา
มาจ่ามายาย
เอาป่นให้ยายแหน่ เอาผู้ใดพาเฮ็ดหยังซั่น
เป็นหยังจ่ายาย
เฮ็ดแนวกินก็บ่เป็นเนาะใหญ่ซื่อ
เอายาย
เก่งแต่เบอร์แต่หวยนี่ล่ะ
แต่แนวรวยเนาะยาย
รวยแต่ไขโลนั่นล่ะ
ผู้ใดสิบ่อยากได้
เฮ้ย เอาออกมาก่อนปลานั่น
ตำเลยบ่ได้สิยาย
เอาแต่ซี้นมันตัว
เอาพ่อก็เสียดายเนาะ
นั่นละมันสิคาคอ
ตำมุนๆยำแหลกๆตัวยาย ยายก็บอกบอกก่อนเนาะ ใส่ตาซีนติยาย
เออ แกะยังซะละ เอาตำเลยบัดนี้
แดกหลอกใจยาย
แดกแล้วก็ใส่น้ำต้มลงไป คนๆแล้วก็ซิมเบิ่ง
ยายแซ่บแล้วจ้า
เอาใส่ถ้วย
จ้ายาย
ไปปฏิไปกินข้าว
มาจ้ายายไปกินข้าว